สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 13 สิงหาคม 2558 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้หลังจากปิดทำการวันแม่ไปเมื่อวานนี้นะคะ ก็คิดว่ายังมีแรงกดดันทำให้ปรับตัวลดลง ยังมีความเสี่ยงที่จะต่ำกว่า 1,400 จุดได้นะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ย sentiment การลงทุนภายนอกจะมีการ rebound ขึ้นมาหลังจากปรับตัวลงแรงกันเกือบทุกตลาดทั่วโลกนะคะ หลังการปรับตัว devalue ตัวค่าเงินหยวนของทางการจีนไปเมื่อ 2 วันก่อนนะคะ ซึ่งก็ยังคงมีแรงกดดันทำให้ มีการ ทำให้ค่าเงินหยวนเนี่ยอ่อนค่าลงต่อเนื่องจากการกำหนดราคากลางนะคะ จากทางรัฐบาลจีนนะคะ ก็ต่อเนื่องกันเป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ แต่ว่าก็วันนี้ตลาดหุ้นต่างๆเริ่มมีการ rebound นะคะ เมื่อวานนี้โดยเฉพาะ ตัวราคาน้ำมันกับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเริ่ม rebound จากการแรงเก็งกำไรว่าใน ถ้ามีสถานการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยเฟดอาจจะชะลอเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ในเดือนกันยายนนี้ออกไปนะคะ เพราะว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็จะมีการแข็งค่าขึ้น ในเชิงเปรียบเทียบมากมากขึ้นนะคะ เมื่อหยวนเนี่ยมีการอ่อนตัวลงนะคะ แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิต แล้วก็อัตราเงินเฟ้ออยู่พอสมควรนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยของ ปัจจัยด้านอื่นของประเทศเศรษฐกิจในภูมิภาคยิ่งในภูมิภาคเนี่ยอาจจะต้องจับตากันมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของจีนเองนะคะ ที่ทุกคนก็ให้ความสนใจอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของมาเลเซียเองเนี่ยสถานการณ์ทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจก็ดูน่าจับตาเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ย โดนตั้งประเด็นโจมตีในเรื่องของการคอร์รัปชันนะคะ แล้วก็กดดันให้ค่าเงินริงกิตเนี่ยอ่อนค่าลงอย่างรวดเร็วนะคะ ส่งผลกระทบให้ตัวเงินสำรองระหว่างประเทศของมาเลเซียเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ อาจจะส่งผลต่อตลาดเงินในภูมิภาคได้นะคะ ตรงนี้ก็น่าจับตาสำหรับเรื่องของประเด็นเรื่องค่าเงินหลายๆสกุลในภูมิภาคที่ได้รับแรงกดดัน แล้วก็อยู่ในทางอ่อนตัวลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ ส่งผลกระทบต่อฟันโฟลอย่างแน่ๆนะคะ ส่วนของบ้านเราเองเนี่ยยังอยู่ในเชิงของการอ่อนค่านะคะ แต่ว่าก็ ยังไม่ได้มากนะคะ คงต้องจับตาดูต่อไปนะคะกลยุทธ์ในระยะสั้นเนี่ยเรามองว่าแนวโน้มของ SET Index วันนี้เนี่ยน่าจะยังคงอยู่ทางย่อตัวหลังจากที่เมื่อวานนี้ในช่วงที่เราหยุดเนี่ยตลาดอื่นร่วงหล่นลงไปกันในระดับที่ค่อนข้างเยอะมากนะคะ คิดว่าวันนี้คงจะอยู่ใน sentiment เชิงลบต่อถึงแม้ว่าในเช้าวันนี้เนี่ยตลาดอื่นเริ่ม rebound นะคะ เราก็ยังมองว่าการ rebound อาจจะเป็นเพียงในช่วงสั้นเท่านั้น ถ้านักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ในระยะสั้นแล้วต้องการจะซื้อ rebound ก็คงไปดูแถวแถวแนวรับ 1385 หรือ 1395 แล้วก็ซื้อลุ้นเด้ง rebound แล้วทยอยขายออกไปนะคะ ในส่วนของตลาดหุ้นไทยที่ปรับลงมาแรงตอนนี้อยู่ที่ PE ประมาณ 14.6 เท่านะคะ ก็มองว่าอาจจะมีแรงซื้อของกลุ่มสถาบันเข้ามา support ตลาดอยู่บ้างนะคะ ในช่วงนี้แนวต้านคงมองที่ 1418 ก่อนนะคะ หุ้นใน พอร์ตระยะสั้นนะคะตัดขาดทุนตัว TTA ออกไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะลบ 2.38% คงเหลือถือ Mega AAV แล้วก็ตัว CPN นะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะ ปิโก้1ตัวนะคะแล้วก็ตัวที่มีโอกาสติดให้จับตาดูก็คือ AJD นะคะ KKC PAF แล้วก็ AJD W1 นะคะ หุ้นเด่นมีประเด็นเนี่ยขอนำเสนอเทรดตัว AOT เข้ามานะคะเนื่องจากดูราคาหุ้นที่ปรับตัวลงแรงจากความกังวลในเรื่องของค่าเงินหยวนที่อ่อนค่าลงนะคะอาจจะกระทบจำนวนนักท่องเที่ยวของจีนนะคะอย่างไรก็ดีเนี่ยมองว่าค่าเงินหยวนเทียบกับค่าเงินบาทเนี่ยจะพบว่าตั้งแต่ต้นเดือนค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าลงมาราว 4-5% นะคะในขณะที่การอ่อนค่าของค่าเงินหยวนเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมเนี่ยอ่อนค่าลงมาเพียง 1.5-2% เท่านั้นนะคะสุดที่แล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเงินบาทก็ยังคงอ่อนค่าเมื่อเทียบกับค่าเงินหยวนอยู่นะคะแนวรับเบื้องต้นเนี่ยของ AOT ยังมีพื้นฐานที่ดีนะคะเป็นธุรกิจผูกขาดในประเทศนะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังได้รับประโยชน์จากการเติบโตของจำนวนนักท่องเที่ยวมองการขายเป็นลักษณะของ Panic Sell นะคะก็อาจจะซื้อลุ้น rebound ได้นะคะเมื่อย่อตัวลงมาค่อนข้างแรงแบบนี้นะคะให้เข้าซื้อ268นะคะรอ Take Profit ที่284แล้วก็ตัดขาดทุนที่258นะคะอัปเดตตัวอื่นในหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะเดมโก้เนี่ยปรับจุดตัดขาดทุนนะคะมาที่ 11.30 บาทนะคะกันกุลเนี่ยถูกตัดขาดทุนออกไปนะคะ TRC ถือสถานะต่อ AAV ถือสถานะต่อนะคะตัวสิริตัดขาดทุนออกไปนะคะที่ 1.67 นะคะตัว Advance เนี่ยมี adjust ราคานะคะจากการ XD Dividend เมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ 6.50 บาทนะคะเพราะฉะนั้นจุดเข้าซื้อจุดทำกำไรเนี่ยจุดตัดขาดทุนปรับนะคะจุดทำกำไรเป็น245นะคะจุดตัดขาดทุน236นะคะปรับลงมาตาม dividend ที่ได้รับเข้าไปนะคะแล้วก็ตัวอื่นถือสถานะต่อสำหรับ TTA IVL แล้วก็ตัว CPN นะคะส่วนหุ้น SVL นะคะ SVL เนี่ยก็ take profit ไปทั้ง2ตัวนะคะทั้งไทคอนแล้วก็ BBL ยังไม่มีการนำเสนอเพิ่มเติมสำหรับในวันนี้นะคะปิดประชุมในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ